ในคลิปนี้เราจะมาปั้นกระถางนกฮูกตาโตค่ะ เราจะแบ่งดินออกเป็นก้อนกลมๆประมาณ1กำมือนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาบีบให้แบนค่ะ บีบเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆแผ่ออกไปค่ะ จะมีความหนาประมาณ1เซนลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะบีบขอบให้โค้งเข้ามาค่ะ แล้วก็จัดรูปร่างนะคะ กดๆเข้าไปได้เลยค่ะ เก็บความเรียบร้อย เราจะมาเกลี่ยให้เรียบนะคะ โดยใช้ก๊าซพลาสติกค่ะ เราก็จะใช้มือลูบให้เรียบนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำดินมาแบ่งเป็นชิ้นส่วนของนกฮูกที่เราจะปั้นค่ะ แบ่งตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ เราจะใช้ไม้มามาร์กจุดบริเวณที่จะทำตานกฮูกค่ะ แล้วก็ใช้น้ำดินมาทาค่ะ ดินที่เราแบ่งไว้ เราก็จะนำมาติดลงไปค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นตานกฮูกค่ะ อย่าลืมขีดมาร์กจุดนะคะ แล้วก็เมดินเป็นเดือยค่ะ แล้วก็เอาติดลงไปค่ะ กดเบียดๆค่ะ แล้วก็กดให้เข้ารูปนะคะ ติดตาสองข้างค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ตกแต่งให้เรียบร้อย เอามือลูบให้เรียบค่ะ เราจะใช้ไม้ปลายแหลมมาขีดมาร์กจุดค่ะ จากนั้นใช้น้ำดินทาค่ะ ดินที่เราแบ่งไว้นะคะ เราจะมาทำเป็นรูปหยดน้ำค่ะ แล้วก็บีบนิดหน่อยค่ะ ให้แหลมนะคะ แล้วก็ติดลงไปได้เลยค่ะ ติดทั้งสองข้างเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะมาติดปากค่ะ ดินที่แบ่งไว้เราก็จะมาทำเป็นรูปหยดน้ำนะคะ แหลมสองฝั่งค่ะ แบบนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งเราก็จะติดลงไปค่ะ บริเวณที่เรามาร์กจุดไว้ค่ะ เราจะใช้ปอกปากกาเคมีค่ะ มาจิ้มเป็นตานอกของนกฮูกนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ ปลายปากกาค่ะ มาจิ้มเป็นตาด้านในนกฮูกค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำปีกนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมมามาร์กจุด ตามแบบที่น้าหมูทำไว้ได้เลยค่ะ ใช้น้ำดินมาทาค่ะ ดินที่แบ่งไว้ทำเป็นรูปหยดน้ำนะคะ แล้วก็ติดลงไปค่ะ ลูบๆให้ติดกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ ติดลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ลูบให้เรียบนะคะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ เราสามารถยกงานปั้นขึ้นมาเพื่อเก็บความเรียบร้อยได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเจาะรูที่ฐานของกระถางค่ะ เพื่อเป็นรูระบายน้ำค่ะ เสร็จแล้วค่ะนกฮูกของเรา ลองนำไปปั้นกันดูได้นะคะ พอปั้นเสร็จเราก็จะนำไปตากให้แห้งค่ะ แล้วก็นำไปเข้าเตาเผานะคะ กระถางที่เผาเสร็จแล้วนะคะ จะมีความแกร่งค่ะ เราสามารถนำไปปลูกต้นไม้ได้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ แค่ปั้นดินก็ฟินได้ค่ะ